ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะมีคนถามครูมาเยอะเลยนะคะว่าสมุนไพรรักษาโรคได้จริงเหรอนะคะโอ้ยนะคะก็เอา,อางี้ค่ะจะบอกว่าทุกคนคะสมุนไพรนะคะหรือว่าพืชหรือว่า,าที่หลายๆคนรู้ ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะนําไปเป็นการรักษาสําหรับแพทย์ทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมุนไพรจะแนกออกเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์นะคะสมุนไพรที่มีฤทธิ์ทางยาสมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการต้านพิษสมุนไพรมีฤทธิ์ในเรื่องของออโอ้เยอะแยะมากมายนะคะอ่ะทีนี้มาตอบคําถาม,ถาม,ถามตรงๆเลยดีกว่าว่าสมุนไพร รักษาโรคได้จริงเหรอนะคะตอนนี้ทางการแพทย์นะคะได้นําสมุนไพรไปเป็นแพทย์ทางเลือกนะคะสาหรับการรักษาแต่ว่าสมุนไพรนั้นก็ต้องเป็นสมุนไพรนะคะที่ขึ้นทะเบียนในการรักษาแต่ถ้าเป็นสมุนไพรทั่วไปนะคะก็จะเป็นสมุนไพรในเรื่องของการบํารุงนะคะการดูแลนะคะจำแนกออกเป็นประเภทเลยคะ่ะว่าสมุนไพรบางจําพวกบํารุงนะบางจําพวกดูแลนะบางจําพวกรักษานะ เพราะฉะนั้นทุกคนคะถ้าคุณนะคะต้องการสมุนไพรในการรักษาจริงๆนะคะคุณสามารถเซิร์ชหานะคะหรือคุณสามารถหาข้อมูลนะคะว่าสมุนไพรอะไรรักษาได้ทำไมถึงรักษาได้ เพราะเขามีฤทธิ์นั่นเองนะคะสมุนไพรเขาจะมีฤทธิ์นะคะของแต่ละตัวบางตัวเป็นฤทธิ์เย็นบางตัวเป็นฤทธิร์ร้อนบางตัวเป็นฤทธิ์ที่ช่วยในการบำรุงช่วยในการปรับธาตุอะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนคะการที่เราจะนําสมุนไพรมารักษาโรคนะคะก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญในการให้ความรู้และที่สําคัญที่สุดและที่สําคัญที่สุดนะคะตัวเราเองนะคะจะก ต้องค้นหาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนที่จะนำอะไรลงไปเพื่อดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นการดูแลสุขภาพการรักษาโรคหรือว่าการกินเพื่อความเพลิดเพลินนะคะก็นี่คือคำตอบค่ะ น,ะะนั่นแสดงว่าสรุปแบบสั้นๆเลยนะคะสมุนไพรก็คือมีฤทธิ์ในการรักษาด้วยนะคะเราก็ต้องดูด้วยว่าได้ขึ้นทะเบียนหรือยังนะคะขึ้นทะเบียนออยหรือยังขึ้นทะเบียนเป็นยาหรือยังขึ้นทะเบียนตำรับหรือยังอะไรอย่างนี้เพื่อความปลอดภัยนะคะแต่สมุนไพรที่กินเพื่อความบันเทิงก็มีค่ะกินเพราะอยากขาวกินเพราะอ,าอะไรดีละ่ะอยากนอนหลับอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะแต่ว่าเขาไม่ อาจจะไม่ได้ขึ้นทะเบียนในเรื่องของการรักษาเพราะฉะนั้นทุกคนคะสมุนไพรมีจําแนกประเภทนะคะเพราะฉะนั้นจะกินอะไรลงไปหรือจะใช้สมุนไพรต้องศึกษาให้ดีที่สําคัญที่สุดท้าให้ดีที่สุดมีมาตรฐานรับรองมีผู้รู้มีผู้เชี่ยวชาญ